สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกผมนะครับ Triple K <laughs> ในการฉลอง 2,000 วิว นั่นที่เห็นกันก็คือฝรั่ง ซึ่งไอ้โกโบลิกแม่งบังอยู่ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับคุณอดิซอนกับ support ผู้ที่อะไรนะ ผู้ที่มีพระคุณต่อเรามากมาย ซึ่งเขาให้เรายืมโทรศัพท์เขาถ่าย <laughs> ใช่ คุณโกบลิกครับ ทักทายผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาดื่มน้ำกัน
เริ่มอย่าลงตรงนี้ ไปลงตรงหินนั่น
เอากล้องมาเลยไหม ผมแม่งร้อน
อย่าไปกล้องหน้าดิ
สวัสดี
ร้อน
อันนี้ก็ เมียผู้สนับสนุน
แฟนผู้สนับสนุน
ดูท่าว่ายนางสิ
หลักอย่างเป็นทางการของ Triple K
ดูท่าว่ายนางดิ
ในวิดีโอมันเห็นไหมโกท่าว่าย
อย่าหัวเราะดิ ว่ายน้ำ
แล้วมาถ่าย
ขนาดเล่นน้ำต้องได้ใส่แว่น
เฮ้ยถอดแว่นออกสิ เอาเลย เอาเลย
ด้วย
เอาปวดมือแล้ว ปวดแขนแล้ว
เร็วๆดิ เออ เอาคุณเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เร็วๆเขาลงกันหมดแล้วเนี่ยพี่
เลย จะได้ไม่เป็นภาระของผม
โกจะไปสโลใช่ไหมเนี่ย
ต้องสโลว์อยู่แล้ว
reverse ด้วยไหม โดน นี่ยืน
แม่งลงแล้ว
ปลายตีนเลย
เสียเรียน
โอ้โห เร็วมาฉลองครบ 2,000 วิวกันเถอะ บ้านน่ารักมุ้งมิ้ง
Now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Right now, hands up, hands up. Everybody now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Right now, hands up, hands up. Everybody now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Right now, hands up, hands up. Everybody now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Right now, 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 right now. Time to get off of the ground.
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
ฮัลโหล
กำลังมันเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยมันเหมือนของผีเลย
มัดผมให้หน่อยเถอะ
มันลอยอะมัน
มันเรามาเล่นมาได้สักพักแล้วมือเปื่อย
ไม่จมเพราะว่าผมมันไม่มีน้ำหนัก
เสีย ฮะเดี๋ยวมัดให้หน่อย
มือเปื่อยแล้ว
ถึง
เฮ้ยมานี่ก่อน
คุณโบบลิกถือกล้องหน่อยดิคุณอยู่บนบกอ่ะ
มัดยังไงหันหน้ามาแซะ
อันนี้เขาเรียกว่า
ถ้านอนแกล้งตาย
ถ้านอนผีทะเล
จะเอาลงเหรอเนี่ย
เออหล่นแล้วเนี่ย
กิ้งลงมากิ้งลงน้ำอ่ะนอนกิ้งลงน้ำลองดู
โอ้ คืออยากจะบอกว่า ตอนนี้นะตาฝ้าแล้วเนี่ย
โอ้ลากลงน้ำ ดึงไว้ลง
เดี๋ยวใจเย็น
ดึงไว้ลง
มันคูด
ลง
เจ็บแล้วน่าดู
โอ้ มันขูด โอ้
เหมือนขี้อ่ะ ขี้ยองอยู่
มันคือสไตล์ฮิปสเตอร์
สไตล์
ไหน
ไม่ได้ไปเล่นกับเขาเลย เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะ
ก็โยนลงมาเลยหน้ากล้องเลย
เฮ้ยมาผมมาถ่ายเกมกัน
ถ่ายเกมอะไร
มาถ่ายเกมกัน
เกมหายดี
เกมอะไรอะ เนาะ นั่นนึงคือกล้องมันไม่อำนวยอะ มันไม่มีใครถือกล้อง
ดังเกินได้ช็อกโกแลต พี่เป็นคนกินไอติมบดช็อกโกแลต
มาสู้ มาสู้
อ้าวคุณคมบริจะทำอะไรอ้าว โชว์กายกรรมกวงซี่เอ้ยไปแล้ว
โจ
มิดเลย
โอ้ นับนะ
ส่งให้กูแค่นี้
<laughs> เหรอ ตามติดชีวิตโลมา เอาจะทำอะไรอีกเบื่อแล้วเหรอ
น้ำที่ผสมลงมาอยู่น้ำฝน
เอาใส่แว่น ใส่แว่นเอา
ใช่
ดอกจำปา ลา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 
เอ้ย
ถ่ายฉลองสอง
พันวิว
เออ
ถ่ายวิวตรงนู้นแล้วขึ้นเลข2,000
ถ่ายไป ไหนวะ
อยากถ่ายใต้น้ำนะแต่โทรศัพท์เอาลงน้ำไม่ได้
คนอื่นเขายังไม่ทำอะไรเลย หนาวอยากลงน้ำแล้วอะ กล้องเห็นไหมล่ะนัน
หาอะไร
ไปต้อนหาริมฝั่งอะ แม่ขมักเขม้นหากันอยู่ โอ้ยเมื่อย
โอ้หนาว สองคนนั้นเขาก็ดำหาต่อไป
อ่า
ได้ยัง โอ้เจ้า
<laughs> มา
ตกใจ
มายังไง
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อย่างนี้ต้องดูรีเพย์
ดูดิ
มายังไง
เกรด
มาได้ไงมายังไงมาเมื่อไหร่ มาตอนไหน
เมื่อกี้นี่แหละ
เออตอนแรกเห็นดำอยู่กับพี่ต้นแล้วแม่งแวบมาถึง ไอ้เหี้ยโผล่มาสักกูตกใจเลย
อ่าอะไร
หาไม่ทัน โอ้พี่บอยกัน
อะไรเนี่ยทำอะไรกันอยู่เนี่ย
การหาไม่เจอเมื่อกี้หลุดตีนไป ไม่เจออยู่ตรงนี้ น่าจะเรียกว่าข้างแล้ว
หาให้เจอนะ
ทำอะไรเนี่ยตรงนั้นอะ
ออนเซ็นเรียนไม่รู้จักเหรอ ได้ข่าวว่านี่ภาษาว่ายน้ำ
เออ
คุณดูนั่นสิครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในรายการสารคดีสัตว์โลกนะครับ
โดย
วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับดรการินกับไทยครับ
ผมสตีฟกี้ครับผม
ดรซิฟกี้นะครับผู้ช่วย
ดำหากันแทบตาย ไปนู่นแล้ว
ถ้าทะเลนะครับก็อาจจะบ่นว่า ทรงตัวไม่ค่อยดีนักนะครับ แล้วก็ตอนนี้ อะไรนะปิงทะเลนะ
<laughs> ปิ้งกันเลย
ทะเลจ้า
อ่ะถ่ายเขาไป
เอาปิงทะเลขึ้นมานั่งบนบกเลย
อ้าวใครคือปิงทะเลวะ
ไอ้นี่
เอ้าเหรอ
ม้าน้ำกับ
หน้าทะเล
นาคทะเล กำลัง
ข้างเลย
ตัวหน้าตัวหน้า
นี่นะ
เออ
ม้าน้ำ
อะไรมาดาว ตัวนาคทะเลกับบาน้ำก็ได้อยู่ดิ้ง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 
นั่นแหละ
แล้วก็นาคทะเลก็ค่อยๆลอยมากันหมดแล้วก็ขอจบช่วงสารคดีสัตว์โลกไว้แต่เพียงเท่านี้
นิดหน่อยนะดิ
หัวโขกครับ
แล้วมาเจอกับผมนายดร.กาลินและ
สตีฟกี้ใหม่ในภายหลัง
เดี๋ยวจะทำสารคดีสัตว์โลกแบบใหม่มาให้ดูกันจ้า
เย่
เดี๋ยวยังเดี๋ยวจะมีถ่ายต่ออีก
ฮะ ยังอ่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย ยัง
นาคทะเล
อ้าว นึกว่ามาด้วย
<laughs> เอาไม่ทันอะไรก็ทิ้งกันซะแล้วเอา
โอเคตอนนี้ก็ขอจากลาไปเล่นน้ำกันก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับช่วงสารคดีสัตว์โลก
บาย
จ๊ะเอ๋
บาย
ไปนาคทะเลไปแล้ว